เหมือนเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละแต่น้ำมันคอมอ่ะมันไม่มีรูให้เราถ่าย
อืม เป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ
ฉะนั้นมันต้องใช้เครื่องช่วย
เราจะใช้เครื่องพวกนี้นะ
ที่คุณผู้ชมหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยสอบถามกันมาเยอะมากว่ามันช่วยอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เนี่ยผมพาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่กันกับรถ BMW X1 เป็นงาน ฟลัชชิ่ง ระบบแอร์นะคะฟลัชชิ่ง
ใช่แล้วครับ
ระบบแอร์มันไม่ได้เป็นการซ่อมบำรุง ไม่ใช่เป็นการซ่อมต้องบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการซ่อมนะคะ
อ่าฮะ
แต่มันเป็นการบำรุง หรือว่ายืดอายุการใช้งานของระบบแอร์
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวที่เหลือวันให้คุณต้าอธิบายดีกว่าคุณต้ามีคำถามถามมาว่า ฟลัชชิ่ง แอร์มันคืออะไร
โอเค
อืม
ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ บี เอ็ม X1 เนาะ เอฟ สี่สิบแปด
ใช่
เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
ใช่ ค่ะ
การ ฟลัชชิ่ง ระบบแอร์นะก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมแอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมแอร์รวมไปถึงน้ำยาแอร์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเอาน้ำมันคอมออกมาเนี่ยน้ำยาแอร์ก็จะออกมาด้วยแต่เราจะทำวิธีการยังไงล่ะมันมันมันไม่มีน็อตถ่ายน้ำมันออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ใช้วิธีครับเป็นตัวเครื่องนะครับเครื่องตัวนี้จะเป็นตัวดูดน้ำมันคอมนะในระบบนะออกมาให้ได้มากที่สุดนะประมาณสัก
อืม ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาหมดเลยนะครับแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันคอมใหม่เข้าเข้าไปนะครับเพื่อการหล่อลื่นในระบบแอร์เนี่ยให้มันสมบูรณ์แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันเป็นของเหลวใช่ไหมครับมันเป็นของเหลวแล้วเนี่ยโดนความร้อนแล้วเนี้ย
อืม ค่ะ
คุณภาพของน้ำมันก็เสื่อมลงไปเรื่อยๆนะครับตามอายุการใช้งานอย่างรถคันนี้ประมาณ หนึ่งแสนโลก็จะนิยมการเปลี่ยนประมาณนี้แหละครับหนึ่งแสนโลเราเปลี่ยนที่นึงนะครับเนี่ยเราจะมีให้ดูอยู่น้ำมันใหม่น้ำมันเก่าอันนี้น้ำมันเก่า
อืม เนาะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ
อ่า
อ่าน้ำมันเก่านะครับแล้วน้ำมันใหม่อยู่ตรงนี้นะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ถือว่าดำเท่าไหร่นะครับใช่ดำไม่ดำเท่าไหร่แต่ว่าเพื่อยืดอายุการใช้งานของพวกคอมแอร์เพราะว่าน้ำมันพวกนี้มันจะไปหล่อลื่นพวกลูกสูบต่างๆเนาะ
ค่ะ ไม่เร็วนะเหมือนว่าอืม ค่ะ อืม
ในในตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับยืดอายุการใช้งานพูดง่ายๆก็เหมือนเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละแต่น้ำมันคอมอ่ะมาทำงาน
อืม
automatic หมดเลยนะ
อ่า
ดูดดันเติมน้ำมันคอมครบเลย
อ่า ก็คือเนี่ยค่ะ เสร็จในกระบวนการเดียวคือทั้งน้ำยาแอร์และน้ำมันคอมแอร์ถูกไหมเรียบร้อยหมดในกระบวนการเดียวนะคะ
ใช่ครับ
รถที่สมควรทำคือเมื่อไหร่
ก็หนึ่งแสนโลครับ
ครบหนึ่งแสนโลรถเลขไมล์หนึ่งแสนโลหากไม่เคยทำแนะนำให้ทำนะคะโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้างั้นน่าจะประมาณนี้เนาะฝากไว้ค่ะสำหรับงาน
ประมาณนี้ครับ
ฟลัชชิ่ง ระบบแอร์นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ หรือยังไม่เคยได้ทำเลย วันไหนถึงเช็คระยะแล้วถึงคิวเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว อาจจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ไปได้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่ทำให้เขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานของระบบแอร์เนาะโอเค
ใช่ครับ
งั้นฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
มันไม่มีรูให้เราถ่าย
ฉะนั้นมันต้องใช้เครื่องช่วย
เราจะใช้เครื่องพวกนี้นะ